คุณทักษิณซึ่งยังคงให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศ หลังจากที่ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ State Times สิงคโปร์ไปก่อนหน้า
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ย ไปให้สัมภาษณ์กับรายการ LateLine ของสถานีโทรทัศน์ ABC ของ Australia น้องไบร์ท
ค่ะก็มีนายโชแดเนียลเป็นผู้ทำหน้าที่สัมภาษณ์นะคะไปสัมภาษณ์กันจากบ้านพักของอดีตนายกที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ดูไบค่ะก็แสดงความเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยนี้จะชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ
เล่า ก็ไปฟังบางช่วงบางตอนดูนะฮะเชิญนะ
Well, according to the polls of many institutions, and also including our internal poll, we are confident that we are winning.
You confident that Pheu Thai will win outright and be able to govern?
More likely, we will win outright. Well, I may influence in terms of the ideas and thinking because I have more experience than others. And then I just want to see them success. And I just share my experience as former prime minister and experience of running around the whole world. She my youngest sister. She worked for me from the beginning. So I teach her, I train her. The working habit style is really exactly like me. Reconciliation is the priority, not the amnesty. Reconciliation, amnesty may be part of it, but not all. Bring back the unity for the country first. If in the process of bring back unity of the country, I'm part of it, then I might benefit a part of it, but I don't care much because I'm quite settled outside. But I just want things to move forward. I want to see the country unity.
ท่านผู้ชมฮะ โดยรวมก็ฟังกันไปแล้วเนี่ยนะฮะข้อที่หนึ่งคุณทักษิณคุยว่าชนะแน่
ค่ะ
ดูจากโพล และก็แม้กระทั่งของฝ้าของฝ่ายรัฐเอง ที่มีการสำรวจคุณทักษิณอ้างอย่างนั้น สองก็พูดถึงเรื่องของนิรโทษกรรมว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการสมานฉันท์หรือปรองดอง นะฮะ แต่ว่าปัญหาสำคัญกว่าไม่ใช่เรื่องนี้ก็คือไม่ใช่เรื่องนิรโทษกรรม ประเด็นต่อมาโดยรวมเนี่ยนะก็คือคุณยิ่งลักษณ์ไม่ใช่หุ่นเชิด
ใช่ค่ะเป็นการโคลนตัวเองออกมาเป็นน้องสาวคนเล็กทำงานให้กับตัวเองมาตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะบอกว่าลักษณะการทำงานเนี่ยแทบจะถอดแบบคุณทักษิณมาเลย
แต่ นี่ฮะก็บอกว่าฝึกมาสอนมาเคยมีประสบการณ์อะไรยังไง อันนี้คุณทักษิณให้สัมภาษณ์กับสื่อ Australia ABC News อย่างที่ได้ฟังกันไปเนี่ยนะฮะ สุดท้าย บอกเนี่ยนะฮะว่าไม่จำเป็นต้องกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งใจจะกลับมาเป็นครู
ใช่ค่ะท่านนายกบอกอดีตนายกนะคะบอกว่าอยากเป็นอาจารย์เป็นความฝันของผมอยากจะมาตีกอล์ฟคอยแนะนำลูกๆในการทำธุรกิจก็เลยมีการถามว่าอยากจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าอดีตนายกก็บอกว่าน้องสาวตัวเองอยู่ที่นี่แล้วไม่มีความจำเป็นสำหรับตัวเองที่จะต้องกลับไปในฐานะนายกรัฐมนตรี
ในช่วงท้ายของการสัมภาษณ์เนี่ยคุณทักษิณบอกว่าต้องการจะเดินทางกลับมาประเทศไทยปลายปีนี้เพื่อถวายพระพรพระเจ้าอยู่หัวในโอกาส 84 พรรษา